สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BOON NEWS ประจำวันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉัน วีราพรชมเชยค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม BOON NEWS ได้ที่ช่องทาง Facebook BOON NEWS YouTube ข่าวบุญ News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ใน Zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม ซี ดอท ที วี พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น ด้วยค่ะ และในวันนี้ก่อนที่เราจะพาทุกท่านไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เดี๋ยวเราไปฟังธรรมะและโอวาทอันทรงคุณค่ากันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย บทที่ว่า บุญและพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก ฝึกหยุดนิ่งไปเรื่อยๆ อย่าขี้เกียจนั่งธรรมะ เพราะว่าสิ่งนี้จะเป็นที่พึ่งแก่เรา บุญเป็นที่พึ่ง พระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนอกจากนี้ไม่ใช่ ถ้าเรารักตัวเรา เราก็ต้องนึกถึงบุญบ่อยๆ นึกถึงองค์พระ ฝึกหยุด ฝึกนิ่ง ทำใจคุ้นกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดเอาไว้ให้ดี พอถึงคราวคับขันในยามไหน ตอนไหน สถานการณ์ใด เราจะได้ใช้สิ่งนี้เป็นที่พึ่งแก่เรา วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี จัดพิธีร่วมบุญโครงการอุปสมบทหมู่ สามพัน รูป บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ค่ะ
ตติยัมปิมะยังภันเต
ณห้องแก้วสารพัดนึกสองสภาธรรมกายสากล
วิสุงวิสุงรักขณ
วัดพระธรรมกาย
ทายะ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
พุทธศาสนิกชนจำนวนมาก ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญร่วมกัน ในงานบุญพิธี
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ร่วมบุญโครงการอุปสมบทหมู่ สามพัน รูป บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์
ทุติยัมปิ
โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลย์นิติธรรม
ธังสรณังคัจฉามิ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ท่านประธานสงฆ์ ได้นำพุทธศาสนิกชนทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และอาราธนาศีลห้า ทั้งยังได้นำสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย วาจา และใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ตามเทปเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ร่วมกันนำกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนา และสนับสนุนโครงการอุปสมบทหมู่ สามพัน รูป บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ โดยกัลยาณมิตร จิราภา บุญยบุตร และกัลยาณมิตร วีรชัย แสงเกื้อกูลชัย เป็นประธานนำกล่าวคำถวายปัจจัยสี่ กัลยาณมิตรไพศาล ทวีชัยถาวร และกัลยาณมิตรสวนี หิรัญยสิริ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าไตรจีวร กัลยาณมิตร บุญนิสา และกัลยาณมิตร บุญโรจน์ เสรีวัฒนวุฒิเป็นประธานนำกล่าวคำถวายบาตร
ได้น้อมถวายบาตรและผ้าไตรจีวร
ส่วนกัลยาณมิตรธนวัฒน์ ยิ่งมหิสรานนท์ เป็นประธานนำกล่าวคำอธิษฐานจิต และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา โดยย่อว่า เป็นที่ทราบกันดีว่าการบวชในพระพุทธศาสนาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก ที่ยากเพราะว่าต้องมีการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อน ซึ่งอย่างน้อยต้องใช้เวลาบำเพ็ญบารมี ยี่สิบ อสงไขย แสนกัปจึงมีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาได้ ประการต่อมาต้องมีพระมหาเถระผู้มากด้วยเนกขัมมะบารมี ออกบวชเพื่อศึกษาปฏิบัติ เผยแผ่ ปกป้องและรักษาพระพุทธศาสนา ซึ่งนอกจากมีพระมหาเถระสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาแล้ว ผู้บวชต้องเกิดในดินแดนที่รุ่งเรืองด้วยพระพุทธศาสนา และเกิดในตระกูลที่มีสัมมาทิฏฐิ ที่กล่าวมานี้คือความยากของการบวช แม้เพียงรูปเดียวก็ตาม แต่ยากยิ่งกว่านี้คือการบวชมากๆหลายพันรูป ในประวัติศาสตร์ของชาติไทย ไม่ปรากฏว่ามีการบวชหลายพันรูปมาก่อน จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คุณครูไม่ใหญ่ทราบว่า วัดร้างนั้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนพุทธบุตรนั้นลดลงไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ทำอะไรเลย ปล่อยไปตามธรรมชาติ ภัยจะเกิดขึ้นในพระพุทธศาสนา ด้วยเหตุปัจจัยนี้เอง ท่านจึงได้สถาปนาโครงการบวช เจ็ดพัน รูป เจ็ดพัน ตำบลขึ้น ในเดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และได้จัดบวชต่อเนื่องเรื่อยมาทุกปี จนเป็นประเพณี มาถึงวันนี้ผ่านมาแล้ว สิบหก ปี ที่ว่ายากในการบวชหลายพันรูปนี้ ยากตั้งแต่คนคิด กล้าคิด และก็ทำ ยากต่อมา คือการบวชนั้นไม่ได้จบแค่วันบวช ยังต้องมีการอบรม หล่อหลอม ให้เป็นพระแท้ในพระพุทธศาสนา ดังนั้นทุกท่านที่มาร่วมงานบุญในครั้งนี้ ก็ขอให้ปลื้ม เพราะเป็นบุญใหญ่อานิสงส์ก็เกิดขึ้นมากมาย พร้อมกันนี้พุทธศาสนิกชนผู้มีบุญทุกท่านก็ได้ร่วมกันน้อมถวายบาตรและผ้าไตรจีวรแด่คณะสงฆ์ซึ่งทุกท่านต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างมากที่ได้มีส่วนสนับสนุนโครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นเพื่อให้ผู้อุปสมบทได้มีโอกาสศึกษาและปฏิบัติธรรมเป็นหลักในการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องสืบไป และที่สำคัญเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้บวชได้ทดแทนคุณบิดามารดาและมหาปูชนียาจารย์ค่ะ
ค่ะวันนี้รู้สึกดีใจปลื้มใจนะคะที่จะได้มีโอกาสมาร่วมเป็นเจ้าภาพสนับสนุนการบวชในโครงการบวชบูชามหาปูชนียาจารย์นะคะในครั้งนี้ สามพัน กว่ารูปเพื่อที่จะเตรียมพระภิกษุสงฆ์ที่จะเดินธรรมยาตราบูชาธรรมหลวงปู่ในเส้นทางอนุสรณ์สถานหลวงปู่ค่ะปลื้มมากๆค่ะในฐานะที่เป็นผู้หญิงยังบวชไม่ได้แต่เราสามารถสนับสนุนโดยการมาสนับสนุนโครงการบวชนะคะสนับสนุนชายไทยแมนๆแล้วก็ชวนชายแมนๆมาบวชนะคะเพื่อให้ได้บรรลุเป้า สามพัน รูปก็ในครั้งนี้ก็ได้ส่งหลานชายเข้ามาบวชด้วยค่ะเป็นลูกลูกชายของพี่สาวนะคะที่ที่น้องบอกว่าอยากมาบวชแล้วก็อยากให้น้องเขาได้มีบุญได้มีโอกาสที่จะได้เดินบูชาธรรมเดินธรรมยาตราแต่ยังไม่ได้บอกน้องเขานะคะอยากให้เซอร์ไพรส์ก็อยากให้น้องเขามีบุญด้วยตัวน้องเขาเองนะคะ
คราวนี้นะคะมีการบวชนะคะถึง สามพัน รูปเลยนะคะ ที่เรามาร่วมบุญครั้งนี้ค่ะ ก็จะยิ่งแบบทำให้เราปลื้มปลื้มมากๆเลย เพราะว่าการบวชครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะได้บุญนะคะ คนบวชเนี่ยจะได้บุญถึง หกสิบสี่ กลับส่วนทุกท่านนะคะที่ได้มาสนับสนุนนะคะในโครงการก็จะได้บุญถึง สิบหก กลับเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งที่มีความสำคัญมากๆ ไทยธรรมนี่แบบเห็นแล้วว่าน้ำตาจะไหลเลยค่ะแบบปลื้มมากๆเลย เพราะว่ามีทั้งผ้าไตรจีวรแล้วก็บาตรนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราไม่สามารถเลยนะคะ ที่จะบวชได้ มีแต่ว่าผู้ชายเท่านั้นค่ะถึงจะได้บวช พอด้วยความที่ว่าเราเห็นพระไตรไทยธรรมกับ บาตรเนี่ยเราก็ยิ่งแบบมีความรู้สึกว่า โอ้โห เราเกิดมาเราโชคดีมากๆเลยที่เราได้มาเกิดในพระพุทธศาสนา แล้วก็ได้มาร่วมถวายไทยธรรมในการสนับสนุนในโครงการบวชในครั้งนี้ค่ะ
คณะชาวอินเดียได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ซึ่งก็ประทับใจในความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย และการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเจ้าหน้าที่ ที่วัดพระธรรมกายค่ะ คณะชาวอินเดียจำนวน สามสิบ ท่าน พร้อมด้วยพระภิกษุสองรูป ได้เดินทางมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย โดยมีพระภิกษุหนึ่งรูปในคณะ ซึ่งเคยมาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายแล้ว และเกิดความประทับใจเป็นอย่างมาก เมื่อกลับไปถึงประเทศอินเดีย ท่านจึงได้ชักชวนศิษยานุศิษย์ให้เดินทางมาชมวัดด้วยกัน ระหว่างการเยี่ยมชม ทุกท่านต่างกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า ประทับใจในความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย และการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากเจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกาย รวมถึงสถานที่ต่างๆ ที่สร้างขึ้นมา เพื่อรองรับให้พุทธศาสนิกชน ได้มาทำบุญและปฏิบัติธรรมร่วมกันเป็นจำนวนมาก บางท่านได้แสดงความสนใจที่จะกลับมาเข้าร่วมการปฏิบัติธรรมกับทางวัดพระธรรมกายในอนาคต การเยี่ยมชมในครั้งนี้ทำให้ทุกคนเกิดแรงบันดาลใจที่อยากจะสนับสนุนให้พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองในประเทศของตน เหมือนอย่างที่ได้เห็นที่วัดพระธรรมกาย และก่อนเดินทางกลับ พระภิกษุผู้นำคณะได้กล่าวชื่นชมหลวงพ่อธรรมชโย และคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงที่มีความมุ่งมั่นในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา และขอบคุณทีมงานทุกท่านที่มาดูแลการนำชมวัดเป็นอย่างดียิ่ง พร้อมกล่าวว่าจะกลับไปชวนชาวอินเดียให้มาเยี่ยมชมวัดพระธรรมกายอีกในอนาคตค่ะ ชมรมพุทธศาสตร์สากล โดยทีมงานผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ร่วมกับศูนย์ปฏิบัติธรรมหนองบัวลำพู จัดงานวันรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ สำหรับงานรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดขึ้นณศูนย์ปฏิบัติธรรมหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู ภายในงานมีคณะผู้บริหาร ครูและนักเรียนเด็กดีวีสตาร์ จาก สิบเอ็ด โรงเรียน ในจังหวัดหนองบัวลำพู เข้าร่วมกว่า สองร้อยห้าสิบ คน โดยได้ร่วมปฐมนิเทศ แนะนำสถานที่ และอธิบายภาพรวมกิจกรรม ก่อนที่เด็กดีวีสตาร์จะได้เข้าร่วมฐานกิจกรรมการเรียนรู้อย่างสนุกสนาน ได้แก่ ฐานที่หนึ่ง ชมภาพยนตร์แอนิเมชัน ธรรมะสร้างแรงบันดาลใจ ฐานที่สอง เรียนรู้เรื่องพุทธประวัติและกฎแห่งกรรม ผ่านกิจกรรมเสริมทักษะ และฐานที่สาม ฝึกกิจวัตรความมีระเบียบ การเดิน ถอดและวางรองเท้าอย่างเป็นระเบียบ ในส่วนของคุณครูได้ฟังพระธรรมเทศนาจากพระอาจารย์ ทั้งยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม และจับสลากของขวัญพิเศษอีกด้วยค่ะ กิจกรรมภาคบ่ายเป็นพิธีรวมพลังเด็กดีวีสตาร์ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก โดยผู้บริหารคณะครูและนักเรียน ได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และเจริญสมาธิภาวนา น้อมอุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จากนั้นพระอาจารย์นิรุต วิชุตตโม ประธานศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดหนองบัวลำพู ท่านประธานสงฆ์ได้นำบูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่คุณครูรัชนีแสนเหวิม ตัวแทนกลุ่มกัลยาณมิตรจังหวัดหนองบัวลำพู จะได้กล่าวต้อนรับท่านประธานในพิธี ส่วนคุณครูเนตรนภาโพขาว ตัวแทนกลุ่มกัลยาณมิตรจังหวัดหนองบัวลำพู ได้กล่าวรายงาน โดยได้รับเกียรติจากนายสัญญา กุลสุวรรณรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตหนึ่ง เป็นประธานกล่าวเปิดงานอย่างเป็นทางการ พร้อมกันนี้ตัวแทนเด็กดีวีสตาร์ได้นำกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และนำกล่าวคำปฏิญาณตนเด็กดีวีสตาร์ค่ะ จากนั้นเป็นพิธีมอบเกียรติบัตรแก่สถานศึกษาที่เข้าร่วมงาน โดยนายสัญญากุลสุวรรณ ประธานในพิธีพร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์และผู้ใหญ่ใจดี ก็ได้มอบทุนการศึกษาแก่เด็กดีวีสตาร์และให้โอวาทอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆนำศีลธรรมไปใช้ในชีวิตประจำวัน ส่วนในช่วงท้ายของกิจกรรม เด็กดีวีสตาร์ทุกคนได้ร่วมสนุกกับกิจกรรมจับสลากของขวัญพิเศษจากผู้ใหญ่ใจดี ด้วยความตื่นเต้น ซึ่งน้องๆทุกคนต่างสนุกสนานและประทับใจเป็นอย่างมาก ที่ได้มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ถวายปัจจัยสมทบกฐิน แด่รองประธานคณะกรรมการ บริหารพุทธสมาคม แห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามค่ะ เมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา พระมหานพพร ปุญญชโย ปริญญาธรรมเก้าประโยค ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยกัลยาณมิตรอโนชาเจริญธรรมพร ผู้แทนมูลนิธิธรรมกาย และคณะศิษยานุศิษย์ หลวงพ่อธรรมชโย ชาวเวียดนาม ได้ร่วมถวายกับปิยพันธ์ เพื่อสมทบกฐินแด่วัดโฝมิน และไทยธรรมสการะ แด่พระมหาเถราจารย์ ทิกเทียนเติม รองประธานคณะกรรมการบริหารพุทธสมาคม แห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เจ้าอาวาสวัดโฝมิน หรือวัดวิชาวัฒนาวิหาร สร้างขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และทำการบูรณะครั้งสำคัญในปี สองพันห้า ร้อยยี่สิบสี่ เป็นศูนย์กลางของชุมชนชาวพุทธเถรวาทในนครโฮจิมินห์มายาวนาน มีบทบาทในการจัดกิจกรรมศาสนสัมพันธ์ ส่งเสริมพระพุทธศาสนาในระดับชาติ และนานาชาติมากกว่า ยี่สิบ ปี ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานผ้ากฐินมาทอดถวายยังที่ชุมนุมสงฆ์ ณ วัดโฝมิน นครโฮจิมินห์ สี่ครั้ง ตลอดจนมีศาสนสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น ระหว่างคณะสงฆ์เวียดนาม และคณะสงฆ์ไทย ที่ได้เอื้อเฟื้อเกื้อกูลต่อกันมาโดยตลอด ซึ่งโครงการกฐินสมทบต่างประเทศ เป็นโครงการที่วัดพระธรรมกายและคณะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อธรรมชโย ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลากว่า แปด ปี โดยในปีนี้ได้ถวายกัปปิยภัณฑ์และไทยธรรม เป็นเครื่องบริวารกฐิน จำนวน ห้าร้อยห้าสิบห้า วัด กว่า ยี่สิบเอ็ด ประเทศ เฉพาะในสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม จำนวน สามสิบสี่ วัด โดยมุ่งเน้นสร้างกำลังใจให้พระสังฆาธิการ ที่ปกครองดูแลอารามอยู่ในประเทศต่างๆ ให้สามารถธำรงรักษาพระพุทธศาสนา เป็นที่พึ่งของพุทธศาสนิกชนทั่วโลกสืบไปค่ะ
พิธีทอดกฐินเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานกว่า สองพันห้าร้อย ปี นับเป็นบุญสำคัญที่นำประโยชน์อันยิ่งใหญ่มาสู่ผู้เกี่ยวข้องกับพิธีทอดกฐิน ในการนี้เหล่าศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อธรรมชโยได้ร่วมกันจัดพิธีทอดกฐินทั่วประเทศไทยกว่า สามหมื่น วัด และพิธีทอดกฐินกว่า ห้าร้อย วัดทั่วโลกเป็นครั้งที่สองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในโอกาสนั้นเป็นมหามงคลนี้ ทีมงานกอง เอ อี ซี โดยพระมหาสุรัตน์ อัครตโน ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักต่างประเทศ และหัวหน้ากอง เอ อี ซี สำนักต่างประเทศ ได้นำโครงการทอดกฐินสามัคคี ไปทอดถวายณวัดต่างๆ ในประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคมเป็นต้นไป มีตัวแทนจากคณะศิษย์หลวงพ่อธรรมชโย ประกอบด้วยคณะสงฆ์เจ้าหน้าที่วัดพระธรรมกาย แบ่งเป็นจำนวน ห้า สาย ไปทอดถวายแก่วัดต่างๆ รวมจำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบ วัด กฐินสามัคคีคือมหากาลทานแห่งปีที่มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในทุกด้าน เป็นกฐินทานที่บังเกิดจากความสมัครสมานสามัคคีของพุทธศาสนิกชน ที่มุ่งจะทำรงรักษาไว้ซึ่งพระพุทธศาสนาก้าวตามรอยมหาปูชนียาจารย์ในการนำคำสอนอันบริสุทธิ์ของพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปสู่ดวงใจพี่น้องชาวพุทธในทุกดินแดนทั่วโลกโครงการทอดกฐินบูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปีของหลวงพ่อธรรมชโยได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นใจเป็นอย่างยิ่งจากทุกวัดในดินแดนล้านช้างและยังสร้างความสามัคคีระหว่างชาวพุทธสองแผ่นดินให้หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันด้วยบุญกฐินที่เป็นสิ่งเชื่อมโยงใจให้เกิดมิตรภาพของความเป็นบ้านพี่เมืองน้องที่สืบเนื่องกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันสปป.ลาว ดินแดนที่ได้รับการจัดอันดับติดหนึ่งในสิบเมืองแห่งความสงบสุขที่สุดในเอเชียจากการจัดอันดับโดย Global Peace Index สองพันยี่สิบห้า โดยลาวอยู่ในลำดับที่สิบ เพราะวิถีชีวิตทางจารีตประเพณีมาจากคำสอนในพระพุทธศาสนา มาถึงวันนี้พุทธศาสนายังมั่นคงในดวงใจของชาวลาวโดยมีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติจึงส่งผลให้คนลาวมีจิตใจงดงามรักสงบมีความมั่นคงทางสังคมที่หาได้ยากในโลกปัจจุบัน
ไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อที่วัดพระธรรมกายบอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายกองบุญยารักษาโรคค่ะ ลูกพระธรรมวัดพระธรรมกายบอสตันได้มาวัดสั่งสมบุญ สร้างบารมีประจำวันอาทิตย์ โดยได้ร่วมกันบูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีบุพเปตพลี พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดบทธรรมนิยาม ส่วนสาธุชนก็ได้ทอดผ้าบางสุกุล ในการนี้คณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าบางสกุลจากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายกองบุญภัตตาหาร นำกล่าวโดยกัลยาณมิตรกิ่งแก้ว มหาอุประ กัลยาณมิตรคุณแม่ปราณี ศรีสุวรรณ และกัลยาณมิตรจันทนี ดวงประทีป พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ร่วมฟังคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคล บทถวายพรพระ ทั้งยังได้น้อมถวายไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และน้อมถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนช่วงบ่ายท่านประธานสงฆ์ได้นำบูชาพระรัตนตรัยและนำสวดสรรเสริญพระธรรมกาย ทั้งยังได้นำปฏิบัติธรรมรวมใจและอธิษฐานจิตก่อนที่จะได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายกองบุญยารักษาโรคนำกล่าวโดยกัลยาณมิตรสมศักดิ์ กัลยาณมิตรธนพร กัลยาณมิตรศักดิธร กัลยาณมิตรภัทรศักดิ์สังวร พร้อมกันนี้เจ้าภาพทุกคณะก็ได้น้อมถวายเครื่องไทยธรรมและกองบุญต่างๆแด่ท่านประธานสงฆ์ และคณะสงฆ์ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถาเพื่อให้ทุกท่านได้มีกำลังใจในการสั่งสมบุญและสร้างบารมี แม้ว่าทุกท่านจะอยู่ต่างแดน แต่ก็ขออย่าได้ขาดในการมาสั่งสมบุญร่วมกันที่วัดค่ะ เช่นเดียวกับที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายคิลนะเภสัชค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าโดยมีพระสมุรวี ธรรมทิโต เป็นประธานสงฆ์ให้ศีล จากนั้นเป็นพิธีถวายคิลนะเภสัช โดยมีกัลยาณมิตร หวานธรรม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายมินเนโซตา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่คณะสงฆ์ภาคบ่ายพระซีดีขันติสุโภ ได้เมตตานำปฏิบัติธรรม พร้อมทั้งให้โอวาทธรรมอันทรงคุณค่า เพื่อเป็นกำลังใจในการสั่งสมบุญและสร้างบารมีในต่างแดน ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมงานบุญ ทุกท่านต่างก็ปลื้มปิติเป็นอย่างมาก ที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ ส่วนที่วัดพระธรรมกายเท็กซัส ประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์ โดยมีสาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น เข้าร่วมพิธีกันอย่างพร้อมเพรียง บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่นค่ะ โดยภายในงานบุญเริ่มต้นด้วยการสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และได้ปฏิบัติธรรมร่วมกันเป็นหมู่คณะ เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน ซึ่งมีผู้แทนนำกล่าวคำถวายคือ กัลยาณมิตรประภาพร คล้ายสุบรรณ กัลยาณมิตรเจนชัย สุดสวนศรี กัลยาณมิตรรัตนาพร ชิปแมน ส่วนกัลยาณมิตรไคศรีอเลน นำกล่าวคำอธิษฐานจิต พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนจะเข้าสู่พิธีสวดพระอภิธรรม บำเพ็ญกุศล ให้แก่กัลยาณมิตรอุดมน้อยมณี และกัลยาณมิตรจันดีหน่อแพนคำ เป็นบรรยากาศแห่งความอาลัยและความตั้งใจ สร้างบุญอันบริสุทธิ์ ซึ่งผู้แทนนำกล่าวคำถวายผ้าบังสุกุลได้แก่ กัลยาณมิตรรัตนาพรชิปแมน กัลยาณมิตรประภาพรคล้ายสุบรรณ และกัลยาณมิตรอรินรัชนีใจปิ่น ส่วนกัลยาณมิตรอัชริยาวัตเตอร์ และกัลยาณมิตรไคศรีอเลน นำกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันทอดผ้าบังสุกุล ด้วยความสำรวมและเคารพยิ่งค่ะ และในโอกาสนี้พระอาจารย์ทิติพล ญาณคุตโต ได้เมตตาแสดงธรรมในหัวข้อ หลักวิชาในการอุทิศบุญกุศล ซึ่งพระอาจารย์อธิบายว่าก่อนจะอุทิศบุญให้ผู้ล่วงลับ เราจำเป็นต้องมีบุญก่อน โดยเริ่มจาก หนึ่ง นึกถึงบุญที่ตนเองปลื้มที่สุด สอง นึกถึงหน้าผู้วายชนที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด และ สาม ทำใจนิ่งๆ สบายๆ ไม่เร่ง ไม่กด ไม่บีบใจ เมื่อตั้งใจมั่นอย่างสบาย ภาพจะค่อยๆใสสว่าง และผู้วายชนจะได้รับบุญจากศูนย์กลางกายของเขาเองอย่างบริสุทธิ์ ซึ่งพิธีกรรมในวันนี้จบลงด้วยความสงบเย็น อบอวลด้วยความกตัญญู ความระลึกถึง และความปรารถนาดีที่ทุกคนมีต่อกันค่ะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้บุญนิวส์ก็มีท็อป สิบ ยอดสมัครบวชในโครงการ อุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากทั่วประเทศ เดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ ว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป สิบ กันบ้างค่ะ อันดับที่หนึ่ง จังหวัดชัยภูมิ โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมสวนแท่นตะวัน อันดับที่สอง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ อันดับที่สาม กรุงเทพมหานคร โดยศูนย์กัลยาณมิตรนครหลวง สิบหก อันดับที่สี่ จังหวัดอุบลราชธานี โดยธุดงคสถานอุบลราชธานี อันดับที่ห้า จังหวัดอำนาจเจริญ โดยธุดงคสถานอำนาจเจริญ อันดับที่หก จังหวัดปทุมธานี โดยศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว อันดับที่เจ็ด จังหวัดนครราชสีมา โดยศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา อันดับที่แปด จังหวัดศรีสะเกษ โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมศรีสะเกษ อันดับที่เก้า จังหวัดยโสธร โดยศูนย์ปฏิบัติธรรมยโสธร และอันดับที่สิบ จังหวัดขอนแก่น โดยธุดงคสถานแก่นตะวันขอนแก่นค่ะ คุณผู้ชมคะและในช่วงนี้บุญนิวส์ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์ให้ทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมใจกันสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ตรงกับวันพุธที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยยอดสวด แปดพัน ล้านจบ สวดแล้วส่งยอดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ ขอเชิญท่านชายอายุระหว่าง ยี่สิบถึงห้าสิบ ปี สมัครเข้าร่วมโครงการอุปสมบท บูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจะอบรมระหว่างวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ค่ะ ขอเชิญลูกหลานคุณยายอาจารย์ผู้มีบุญทั่วโลก ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างครัวมหาทานบารมี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปี บูชาธรรมคุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ณ วัดพระธรรมกายคานากาวะ ประเทศญี่ปุ่น โดยสามารถร่วมบุญได้ตั้งแต่วันนี้ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ บวก แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ หก แปด สี่ เก้า ห้า หก เก้า สอง ค่ะ และที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก เก้า หนึ่ง เจ็ด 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 สอง ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันในวันนี้ค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญในวันนี้ด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่า นาวิสเส อิตระทัสเนนะ เพียงเห็นกันชั่วครู่ยามอย่าเพิ่งวางใจ สำหรับวันนี้ดิฉันวีราพรชมเชยและทีมข่าวบุญ News ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ